เฮ้ยพรุ่งนี้มีแต่งหน้าตีสี่และนี่กี่โมงกี่ยามแล้วทำไมไม่รู้จักล่ำจากนอนฮะ
ตัวก็ตัวของกู เรื่องก็เรื่องของกู อย่า
ฉันเป็นผัวเธอนะแล้วเวลาเธอนอนน้อยเธอก็มาด่าฉัน
แล้วตอนกลางคืนสะกิดทำไม
<laughs>
เอาให้มาโขกมาสับอยู่เนี่ยฮะ
ไปนอนไปพักผ่อนพรุ่งนี้จะได้แต่งหน้าลูกค้าอย่างมีความสุข
ซูมมาที่มือ
ทำไม
ซูมมาที่มือ
อ่า โอ้ยทำลายร่างกายผัวไปนอนไปพรุ่งนี้แต่งหน้าตีสี่ คุณ <laughs> คุณลูกค้าที่เคารพครับดูความรับผิดชอบของ MadamPam พรุ่งนี้มีงานแต่งหน้าแต่ไม่ยอมแต่ง
ดูแลต้นไม้รู้สึกดีกว่าดูแลผัวค่ะ
<laughs>
นะคะเข้าใจตรงกันนะ
ผัวมันยังมีอะไรไว้เล่นกับเมียได้ต้นไม้มันเล่นได้ที่ไหน
มันไม่มีอะไรหรอกแต่มันไม่เคยด่าว่ากูอ้วน
ไม่เคยพูด
ไม่เคยด่าว่ากูไม่สวย
ไม่เคยพูด
แล้วก็ไม่เคยลุงลังว่าแอร์ดังหนวกหู
ไม่เคยพูดตั้งแต่ต้นปี
คิดเอาเองแล้วกัน
ด่าขนาดนี้เลยยังไม่ยอมไปนอนเลยครับนี่แหละครับคือสาเหตุที่ MadamPam ไปทำงานสายเป็นประจำ
เอาล่ะเมื่อวานรดน้ำต้นไม้ไปแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมา
หน้ากากหน้ากากหน้ากากพูดไม่รู้จักฟัง
เบิกเนตร ที่กูแต่งหน้ามาตั้งเยอะตั้งแยะมึงให้เห็นหน้าสดๆกูเหรอไม่ได้ ถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยใส่คนจะได้เห็นความสวยบ้างสวยไหมคะคุณแม่
สวยค่ะ
สวยมากนะคะอ่านี่วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งคุณแม่คุณแม่รายงานตัวนิดนึงค่ะชื่อเล่นคุณแม่อะไรคะ
ชื่อปุ้ยค่ะ
คุณแม่ปุ้ยนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเลิกเรียกอีปุ้ยหนึ่งวันนะคะเพราะว่าปุ้ยกับปุ้ยมันใกล้เคียงกันมากนะคะเดี๋ยวหลุด เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณแม่จะสวยขนาดไหนนะคะ หลายคนนะคะก็บอกว่า MadamPam คะมาสายจริงๆเนี่ยแต่งหน้าทำผมนะสามสิบนาทีเสร็จแต่เรื่องของเรื่องกลัวลูกค้าไม่คุ้มพูดได้ฟังนั่งเป็นหนึ่งชั่วโมง <laughs> ขายที่ดาลำไยนะคะอ่าเราก็เติมให้คุณแม่ไปนะคะหน้าคุณแม่เล็กนิดเดียวเองอะเท่าฝ่ามือ MadamPam อะดูดิ คือหน้าเล็กมากนะคะแต่ลดราคาไหมไม่ลด
อืม
<laughs> ราคาเรทปกตินะคะอย่าต่อค่ะแล้วถามว่าทำไมต้องเอาหมอนมาวางเปิดให้ดูใต้หมอน <laughs> ครบแม่ละหนึ่งนะคะล็อกไว้ไงกลัวแม่หายนะคะ ทาไปค่ะ
ครับถ้าอยากคลายล็อกแม่ต้องจ่ายตังค์ก่อนครับ
ใช่ค่ะ <laughs> แม่อยากล็อกดาวน์อย่างนี้ต่อไปไหมคะ
ไม่ไม่อยากล็อกอยากจะอยากจะคลายล็อกเร็วๆ
อยากจะคลายล็อกเร็วๆนะคะตอนนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าเหม็นสาบนะคะ ถ้าเกิดว่าปากแห้งเนี่ยแล้วทาลิปมันเนี่ยดีไหมหรือจะทาอะไรดีอ่ะขอตอบก่อนว่าเราสามารถใช้พวกครีมบำรุงผิวนะคะทาบริเวณขอบปากได้เพื่อกันปากแห้งนะคะปากเราก็จะไม่หมองไม่คล้ำไม่ดำเท่ากับขาหนีบนะคะคุณแม่ <laughs> ทาไปแล้วถามว่าอ่ะแล้วทำไมถึงต้องทาล่ะคะก็กูบอกให้ทาก็ทาอย่าถามมากเอาเป็นว่ามันทาได้คือทาได้ถ้าทาไม่ได้กูตายตั้งแต่เพิ่งเริ่มทาแล้วนะคะเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะคะคุณแม่คะอร่อยไหมคะอย่ากินนะคะ <laughs> ทาขอบปากไปด้วยหลายคนก็บอกว่าเออขอบปากเนี่ยมันต้องใช้ลิปบาล์มหรือเปล่าหรือว่าลิปกลอสหรือเปล่าไม่ต้องค่ะอย่าค่ะแค่นี้พอนะคะทาขอบขอบปากไปนะคะเพื่อกันปากแห้งนะคะ สำหรับใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรียกความมั่นใจให้กับลูกค้านิดนึงเนี่ยคุณก็ต้องซักพับทุกครั้งนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยมาตรการโควิดกำลังมาแรงนะคะก็เราจะไม่ใช้พับซ้ำนะคะถึงใช้พับซ้ำเราก็จะไม่บอกคุณแม่นะคะ <laughs> เราไปซักก่อนเนี่ยลิปสติกติดทนเกินซักไม่ออกนะคะต้องใช้ไฮเตอร์แล้วมั้งเนี่ยสรุปแม่บอกว่าโอ้หน้ากูเหม็นไฮเตอร์ไปหมดแล้วค่ะ <laughs> กดๆไปนะคะทริคคือการกดนะคะหน้าเราจะได้เป๊ะนะคะ
อืมสวยจังเลย
ค่ะฉันหรือแม่
อืม
สรุปเป็นอีกาย <laughs> สรุปที่คุณชมคืออีกายใช่ไหมคะ
อืมแม่สิจ้าสวย
เหรอคะอวยยศขั้นสุดบอกแล้วคุณแม่หนูแต่งหน้าไม่นานหรอกแต่อวยหนึ่งชั่วโมง <laughs> อวยยศหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณแม่ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวขอเผาแม่นิดนึง
อืม
วันก่อนที่ขอตังไปซื้อโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ ยังใช้อันเดิมอยู่นะคะแต่ตังสองหมื่นห้าหายไปไหนคะไม่รู้หายไปไหน
<laughs> แล้วเงินล่ะ
แล้วสิ้นเดือนโอนอีกหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทก็หายไปนะคะแล้วก็ตอนนี้อ่ะเครื่องซักผ้าพังอ่ะแม่บอกแม่จะไม่ซื้อโทรศัพท์แล้วล่ะแม่จะเอาไปซื้อเครื่องซักผ้าสรุปเครื่องซักผ้าก็ไม่ได้ซื้อ
<laughs>
แล้วพอล่าสุดโอนตังไปให้หมื่นหนึ่งพันบาทไม่รับโทรศัพท์กูอีก เอาไงดีคะโรคซึมเศร้ากำเริบแล้วค่ะแม่ติดไพ่มากกว่าติดกู
ขอคำปรึกษาจากคุณแม่สิ
เออถ้าอย่างนั้นทำไงก็คุณแม่ แม่บอกกูจะไม่ข้องเกี่ยวนะคะ <laughs> ให้แม่อยู่เฉยๆอย่ายุ่ง
<laughs>
ตอนนี้เนี่ย
ให้แม่เขามีความสุข
อ๋อให้แม่ก็มีความสุขนะเข้าข้างกันเองแล้วคุณแม่แต่งหน้าเองเลยค่ะ
อืม <laughs>
คุณวิทย์
หืม
จำได้ไหมเมื่อตะกี้ไปที่ล็อบบี้
อืม
แล้วเราก็บอกว่าเอ่อไปห้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะเขาถามมาทำอะไรคะ
ว่า อ่า อ่าฮะ
กูแต่งตัวอย่างนี้นี่คิดว่ากูเป็นแม่เล้าหรือไง กูมาแต่งหน้า
<laughs> เดี๋ยวนะถ้าเกิดเธอแต่งตัวอย่างนี้แล้วเป็นแม่เล้าไหนล่ะสินค้าเธอ
ฮะ นี่ไง <laughs> ขายรับบทนางเซลล์ละหนึ่งนะคะเป็นเซลล์อันดับหนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ก็งงแบบว่าเออถามมาทำไมคะติดต่ออะไรคะมาทำอะไรคะ แต่งตัวอย่างนี้กูจะเป็นแม่เล้าใช่ไหม
<laughs>
<laughs> หรือว่าอะไรอ่ะ
อืมเชิดสิงโตก็ได้จ้ะ
<laughs> หรอสรุปไม่ใช่สิงโตมากกว่าใช่ไหมคะคุณแม่ขาคุณแม่คิดว่าหนูควรเป็นมาม่าซังหรือแม่เล้าดีคะ
<laughs>
โอ้สรุปคือไม่ต่างกันเลยนะคะ
อืมสวยมากครับ
หลายคนชอบถามไงคุณวิทย์ MadamPam ทาปากสีอะไรคะจะบอกว่ามีเป็นร้อยสีค่ะผสมกันเป็น limited edition ทุกวันเลย นะคะอ่าส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนก็บอกว่า
อืม
MadamPam คะถ้าใส่ชุดแดงเนี่ยต้องทาปากแดงไหมจริงๆแล้วทาสีอะไรก็ได้ค่ะ เรื่องของกู <laughs> แล้วแต่
สีเขียวได้ไหม
อ่าเรื่องของมึงแล้วถ้าอย่างนั้นนะอ่ะ
<laughs>
แล้วแต่นะคะว่าจะทำยังไงก็ได้ทาสีส้มนุดๆอย่างนี้คุณแม่ก็จะดูเป็นสาวบริสุทธิ์นะคะสาวพรหมจรรย์ที่ยังไม่เคยมีลูกมาก่อน นะคะส่วนลูกที่อยู่ในงานเนี่ยคือเก็บมาจากข้างทาง <laughs> เอาแล้วน้องก็บอกกูมีปัญหาแล้วนะคะกลายเป็นเด็กมีปัญหาสรุปคุณแม่จะเปิดเผยความจริงไหมคะวันนี้ นี่แหละค่ะคุณแม่ดาวพระศุกร์ ตัวจริง <laughs> แม่ยิ้มหัวเราะใหญ่แกงแม่เก่งอีแพม นะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็แต่งคุณแม่เรียบร้อยแล้วเราจะให้คุณแม่ได้ยนโฉมตัวเองนะคะว่าคุณแม่จะ happy หรือจะไปล้างหน้านะคะ ถือกระจกค่ะคุณแม่ค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมก็ดูเลยค่ะ
ดูแม่ตื่นเต้น
อืม
มีเสียงอื้อ
อืม อืม ทำไมเงียบคะ ตาสวยเกินไปเหรอคะ
ก็โอเคค่ะ
อ๋อแค่โอเคเองเหรอคะ ค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวรอแม่แต่งตัวให้เสร็จแล้วมาดู
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่แต่งตัวเดี๋ยวมาดูกัน
แล้วเดี๋ยวให้แม่มาดูครับ
นะคะ
ไม่ใช่ผมจริงๆผมนัดเขาแล้วนัดลูก
แล้วเขาแบบว่านี่เก่งไง เขาดีไซน์เก่ง
ลูกสาวกับลูกเขยในวัน
ออกแบบเก่ง
ไม่กระโปรง
ที่ห้าก็
เอาละค่ะอีกวันหนึ่งก็คือวันนี้นะคะคุณแม่ก็แต่งมาในอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งวันนี้นะคะเรา take over กายออกไปแล้วนะคะ <laughs> แล้วเอาเจ๊ปุ้ยมาทำผมแทนถามว่าเพราะอะไรมันจะได้มีทั้งสองเวอร์ชันอะไรอย่างนี้นะคะส่วนถามว่าปุ้ยไปไหนขี้อยู่ข้างในค่ะเอาเป็นว่าวันนี้สวยแล้วนะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อ่าเดี๋ยวัถ่ายคุณแม่แบบว่ารัวๆนิดหนึ่งสองเวอร์ชันนะคะ
บ เธอหันหลังสิ หันหลัง อีกแล้ว
มีหางโผล่ไง
อันนี้ของแท้นะ
อันนี้ของแท้นะคะ ถ้าไม่ใช่ของแท้เนี่ย คือจะไม่มีรูที่ตูดนะคะ ถามว่าเพราะอะไร อ้วนจบข่าวนะคะ ถึงขนาดซื้อเสื้อตัวใหญ่แล้วก็ยังระเบิดนะคะ ในระหว่างที่เราถ่ายงานอยู่แล้วก็ติดผีบ้านผีเรือนนะคะ เก็บสายไฟ <laughs> เป็นวิญญาณนะคะโผล่มาคุณแม่รู้สึก
จองงานเข้ามาเยอะๆนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างไหมครับปุ้ย
คุณแม่ขอบคุณมากค่ะ